มาแล้วเห็นปะเห็นปะเห็นปะ เห็นปะต้องมาโชว์ตูดเห็นปะ มาให้ดมไข่ด้วย ดูดูมัน ไลฟ์ทีไรอะ ต้องมาทุกครั้ง ต้องมีซีน ดีดไข่สักที ดูแล้วเออ <coughs> ชอบก็บอกว่าชอบอะไร โอ้ย ผื่นหายหรือยังยังเลยครับผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องภูมิตกจริงๆเพราะว่า คือมันไม่ได้คันอะ ผื่นมันไม่คันแล้วก็ มันขึ้นมาแบบตื่นมาปุ๊บขึ้นเลยอะไรเงี้ย มันอาจจะเป็นเพราะว่าใช้ร่างกายหนักไปหน่อยเพราะว่าเมื่อวานเลิกกว่าจะกลับถึงบ้านก็ประมาณห้าทุ่มครึ่งแล้วก็วิ่งต่ออีกชั่วโมงครึ่ง แล้วพอนอนอ่ะนอนไปแปดชั่วโมง ตื่นมารู้สึกเหมือนไม่ได้นอน <laughs> ผมรู้สึกเพลียเหมือนเดิม อืม ผอมลงไหม ก็ คือตอนช่วงอืมช่วงไหนอะ มันมีช่วงหนึ่งผมอ้วนมากทุกคนผมหนักเจ็ดสิบสองอ่ะผมสูงร้อยเจ็ดห้าเองนะแต่หนักเจ็ดสิบสองอ่ะคืออ้วนสุดๆไปเลยอ่ะ ใช่ตอนนี้เหลือประมาณหกสิบสาม หกสิบสี่แล้วมั้งครับ ใช่ประมาณประมาณแปด แปดโลได้มั้ง เจ็ดแปดโลครับประมาณนี้ใช่ ซึ่งซึ่งซึ่งผมดีใจมากนะทุกคนอยากจะเล่าให้ฟังเมื่อก่อนน่ะ พี่อาร์ม ดับเบิลยู ซี เขาขายกางเกงใช่ป่ะ มันจะมีกางเกงทรงหนึ่งที่ชอบใส่มากๆอ่ะเป็นกางเกงสแล็กขาม้า ที่ข้างหลังมันจะเขียนว่า เอ ดับเบิลยู ซี อ่ะ แล้วมันเป็นกางเกงที่เมื่อก่อนคือใส่ตลอดชอบมากๆอะไรเงี้ยแล้วมันใส่ไม่ได้ มันใส่ไม่ได้แล้วแล้วแบบวันนี้กลับมาใส่ได้โอ้โหโคตรดีใจเลยอ่ะ คือกลับมาใส่กางเกงตัวนั้นได้แล้วอ่ะแล้วมีอยู่ตัวเดียวด้วยใช่ ทำไมพี่คริสถึงชื่อคริสคะ เอ่อจริงๆชื่อคิดคออีดอคิดครับใช่แต่ว่า มาแล้วมาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้วมาอีกแล้ว ทำไมแมวชอบบังกล้องและหันตูดให้ มันเป็นเพราะอะไร เนี่ย คืออยากให้ดมตูดหรืออะไร ไม่ไปด้วย เพื่ออะไรฮะ หันหน้ามาคุยกันได้ไหมทำไมต้องหันตูดให้อืม ก็คือให้ดมตูด เออหันหน้าคุยกันสิลูก บังกล้องทำไมอย่าบัง เออ โอ้ยแมวแต่ละตัว <coughs> ไข่หวานครับไข่หวานใช่ มันแสดงความรักอ๋อโอเค ใช่ครับอืมดูมีทุกคนดูเหมือนมีเรื่องในใจอยากจะถามคิดเยอะมากเลยนะฮะ เมื่อกี้เห็นไวๆ ครับผม อืม อยากใส่ใจ Where is Muffin Muffin เหรอ Muffin อยู่ไหนอะ Muffin Muffin ขึ้นโต๊ะหน่อยลูกมีคนอยากเจอ โอ้ยขน อืม เริ่มจากอะไรอ่ะทุกคน มอมเมาสาววายมากช่วงนี้ โอ้ยทุกคนมันไม่ใช่การมอมเมาอะไรเลยผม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 ว่าพวกผมบอกกันไปแล้วนะว่าพวกผมอยู่กันแบบนี้มานานมากแล้วแค่แบบ เราเคยชินกับการที่ไม่ไม่ได้จะต้องโซเชียลให้ใครเห็นอะไรเงี้ย ใช่ ก็แค่แบบเออช่วงนี้ออกมาให้เห็นหน่อยสนุกดีฮะได้แกล้งภรรยามันก็สะใจดี <laughs> อือฮึ นับถือศาสนาคริสต์เหรอครับใช่ครับนับถือศาสนาคริสต์ครับ แต่ว่าที่เปลี่ยนเป็นชื่อคริสต์ที่แบบไม่ใช่คออีดอคิดอะเพราะว่าตอนเรียนม สี่ เหมือนกับว่า คุณครูสอนภาษาอังกฤษเขาบอกว่าไอ้ เค ไอ ที อะมันออกเสียงยากเขาก็เลยตั้งชื่อให้ใหม่เป็น เค อาร์ ไอ เอส ที แล้วก็ใช้ยาวมาเลย อือฮึ แฟนกันจริงไหมคะ <laughs> คบกันจริงไหมคะ เออเมื่อวาน ทนายขวดเขาบอกแล้วนะว่า คำถามนี้ผมไม่จำเป็นต้องตอบก็ได้ใช่ไหมมันเป็นสิทธิ์ของผมใช่ไหม <laughs> ควรตอบมักเกิลเขายังไง ไม่รู้เหมือนกันแฮะ ทำตัวไม่ถูกอ่ะคำถามเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับทุกคน <laughs> ครับ เลี่ยงคำตอบทำไมไม่ได้เลี่ยงซะหน่อย ถ้าไม่มีอะไรก็ตอบด้วยคนนอกด้อมถามเยอะมาก อืม อือฮึอือฮึคนถามเยอะมาก เหรอคนถามเยอะแล้วเราตอบเขาไปว่าอะไรเหรออยากรู้อะ คือจริงๆอย่างที่บอกแหละทุกคนว่า แบบ อายุสามสิบแล้วใช่ไหม แล้วจริงๆก็คือ คือเหมือนเวลาผมไม่รู้ว่าในนี้มีใครแบบอายุสามสิบไปแล้วบ้างนะไม่รู้ว่าเป็นเหมือนกันเปล่าแต่ผมเคยแชร์กับคนรอบตัวไปแล้วว่าเออ คือสามสิบของคริสอะคริสก็แบบตั้งเป้าไว้ว่าแบบ อยากจะ เป็นยังไงอยากจะรู้สึกยังไงอยากจะทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย ซึ่งก็ก็มีคิดไว้ว่าก็แค่ อยากมีความสุขกับการเข้าสู่วัยสามสิบของตัวเองอ่ะ อยากจะทำอะไรก็ทำ อยากแบบมีอิสระทางความรู้สึกทางความคิดอะไรเงี้ยแต่ว่าต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครนะใช่ ก็เลยก็เลยแค่แบบเออ ก็ enjoy ไปอะไรประมาณนั้นนะครับ อืม เป็น อยาก happy กับ การเข้าสู่อายุสามสิบของตัวเองอ่ะในทุกๆแง่มุมเลยนะใช่ อือฮึ อ๋อแล้วก็เออเมื่อกี้เห็นในทวิตอยู่นะครับก็มีแท็กดามงดราม่าอะไรมาให้คิดใช่ไหม คือคิดอยากจะบอกอย่างนี้ว่า จริงๆ พี่เอ็กซ์กับยายปอมแปมอะเคยสอนคิดนะตอนที่เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อแบบโหยมันเกือบสิบปีแล้วมั้งตอนนั้นน่ะ เขาก็บอกว่าความผิดอะ ยังไงมันก็คือความผิด ต่อให้มันผ่านเวลา นานแค่ไหนยังไงมันก็คือความผิดเพราะฉะนั้น ผมอะพร้อมที่จะขอโทษทุกเมื่อ เพราะมันเป็นสิ่งที่เราทำผิด แต่ว่า ผลลัพธ์มันคืออะไรผลลัพธ์มันคือ ผมว่าผมเรียนรู้จากอดีตนะและผมไม่เคยพูดนะว่า ผมเป็นคนดีหรือผมเป็นคนเลวผมไม่เคยพูดเลย ไม่เคยบอกไม่เคยยกยอตัวเองว่าตัวเองเป็นคนดี ใช่ แต่อย่างหนึ่งคือวันนี้ก็จะพยายามแบบ ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร ไม่พูดจาไม่ไม่มีการกระทำอะไรที่กระทบกระเทือนจิตใจใครทั้งนั้น อยากมีความสุขกับการได้อยู่ในสังคมอยู่กับคนรอบข้างออกไปใช้ชีวิต happy ซึ่งทุกช่วงนี้มันก็ happy มากจริงนะทุกคน ใช่ผมมีความสุขมากเลยมันเหมือนในข้อความที่พี่ฝนบอกเลย ว่าแบบเอ้ยผมมีความสุขว่ะ แบบอยาก enjoy กับมันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบอะไรที่มันผิดพลาดมา ผมยินดีขอโทษได้ทุกเมื่อแต่ก็อยากจะบอกอย่างนี้ว่าเวลาก็เป็นสิ่งสำคัญนะทุกคนอยากให้ทุกคนน่ะ ก็แค่เรียนรู้กับปัจจุบัน enjoy กับเอ้ยเรียนรู้ เอาใหม่อยากให้ทุกคนน่ะเรียนรู้จากอดีตใช่ป่ะ แล้วก็ enjoy อยู่กับปัจจุบัน แล้วก็วางแผนกับอนาคต แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นใครที่ยังจมอยู่แต่กับอดีต อยู่ตลอดอ่ะ ก็อยากให้แบบลอง move on มาอยู่กับปัจจุบันเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับคือคนเรามันก็มีการเปลี่ยนแปลงกันได้ตลอดแหละ ใช่ เพราะฉะนั้นก็ อืมประมาณเนี้ยที่อยากจะบอกเพราะฉะนั้นไม่ต้องแท็กมาหาคริสหรอกครับแล้วก็ไม่ต้องบอกให้คิดแบบไปฟ้องไปเฟิ้งอะไรเพราะคิดรู้สึกว่าเขายังไม่ได้มาล้ำเส้นอะไรคิดนะยังไม่ได้มากล่าวถึงครอบครัวหรือว่าอะไรอะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นคิดว่าปล่อยให้เขาอยู่กับอดีตต่อไปเถอะ ผมว่าถึงจุดหนึ่งก็คนเราก็จะคิดกันได้นะว่า เราต้อง enjoy กับปัจจุบันดิใช่ไหม แล้วโลกของ X เราน่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราอย่าไปเครียดกับมันเลยครับผมไม่ได้เครียดกับมันเลย ผมมีความสุขมากใช่ คือทุกวันนี้แบบทุกอย่างมันดูเป็นใจมากๆอะไรเงี้ย คือ เออ happy อ่ะ ใช่ปะเออเราก็ต้อง happy ดิสามสิบแล้วนะเว้ยจะไม่ให้มีความสุขตอนนี้จะให้มีความสุขตอนไหนใช่ปะ เออ ใช่ไอติมอร่อยไหมครับ <laughs> คือที่ถ่ายอ่ะเพราะไอติมมันสวยนะทุกคน คือซื้อมา ตอนแรกเห็นในรูปแบบประมาณนึงแต่พอมาเสิร์ฟแบบโหถ้วยมันใหญ่เท่านี้ แล้วมันมาแบบสองถ้วยเลยอ่ะแล้วตอนนั้นน่ะก็คือวิ่งนะแบบพยายามจะลดน้ำหนักแล้วแต่ว่าโหพอเห็นแล้วอดใจไม่ไหวจริงๆว่ะ ก็ต้องกินอ่ะอืม ก็เลยถ่ายรูปมาให้ทุกคนดูแค่นั้นแหละฮะ ใช่ Live House สนุกมากเมื่อวาน ตอนเล่นเกมนะช่วงต้นต้นช่วงต้นต้นทำตัวไม่ถูก <laughs> ใช่เลย ข่าวลือจริงไหมคะ อืม อืม <laughs> แล้วจริงนะ Live House เมื่อวานเจอใครไม่เจอเจอมาร์คพาคินกับณนนท์ ตาย <laughs> หนีไม่รอดจริงๆ ทำอะไรไม่ได้เลย โดนยับ <coughs> อืม ตอนนี้มีเล่นซีรีส์เรื่องไหนอยู่ไหมหรอตอนนี้ไม่มีแล้วนะในปีนี้เราก็มีแค่ The X Morning เรื่องเดียวครับแต่ว่า เอ่อปีหน้าก็ฝากติดตามกันไปก่อนนะครับทุกคน ใช่ใช่ใช่มาร์คพาคินยังพอทนเจอณนนท์กูพอเลย <laughs> ณนนท์มันแสบมากมันรอเอาคืนคิดมานานมากมันมันได้จังหวะมันเอาเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอทีใครทีมันทุกคนไม่ต้องห่วง ใช่ใช่ <coughs> อืม สามขวบตลอดไป อืมสาธุครับไม่อยากแก่เหมือนกันทุกคนใช่ใช่ อืม อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงกันได้ทุกคนใช่ปะ เรา เราอย่าไปยึดติดกับอดีตดิใช่ไหม อืม อวยพรวันเกิดหน่อยครับ Happy Birthday นะครับมีความสุขมากนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนอายุสามสิบก็บอกกับตัวเองไว้เหมือนกันว่า จะพยายามแบบมีความสุขสุขภาพร่างกายต้องแข็งแรงใช่ไหม สุขภาพมันต้องแบบดีอะไรเงี้ยช่วงนี้ก็เลยแบบอาจจะเห็นคิดออกไปวิ่งออกกำลังกายหรืออะไรเงี้ยครับแล้วรู้สึกว่าร่างกายมันฟิตขึ้นจริงนะ คือตอนแรกเข้าใจว่าเฮ้ย หรือว่าเราอายุเยอะแล้ววะเราจะไม่ได้แบบ สดชื่นมี energy เหมือนตอนสมัยเรายี่สิบต้นๆแล้วหรืออะไรเงี้ยแต่เออจริงๆมันก็แค่แบบสุขภาพเราไม่ดีแค่นั้นเองทุกคนคือพอแบบ ออกกำลังกายประจำประจำประจำอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออมันแบบร่างกายมันฟิตขึ้นอ่ะมันหายเหนื่อย ใช่วิ่งอย่างเดียวแหละครับคือตอนแรกอะหนักวิ่งเพราะว่าอยาก burn ไขมันเยอะๆเลย เปอร์เซ็นต์ไขมันคิด สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะทุกคนเยอะมากเลยนะ ตอนนี้เหลือ สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้ว เป้าหมายคือ สิบเอ็ด เดี๋ยวพอ พอ พอแบบ มันมาถึงไขมันมาถึงจุดที่เราโอเคแล้ว เดี๋ยวก็จะไปเพิ่มกล้ามต่อ ก็จะมีเล่นฟิตเนสด้วยครับ ใช่ใช่ อืม บางคนบอก สามสิบ อายุยังไม่เยอะเลย คือนั่นแหละว่าไม่ได้บอกว่าแบบเยอะหรือน้อยนะ แต่ว่าชอบที่เวลาตัวเองแบบตั้งเป้าไว้ว่าอ่ะตอนนั้นตอนเด็กๆก็ ยี่สิบห้า แล้ว อยากจะทำอะไรอะไรอย่างงี้ใช่ปะ สามสิบ ก็อยากวางไว้เหมือนกัน ว่าแบบเฮ้ย สามสิบ แล้วอยากทำอะไรอยากเป็นยังไงอะไรเงี้ยแค่นั้นเองครับ อืม สองพันยี่สิบหก มีโซตัสสามไหมคะ ยังเอาโซตัสสามอีกเหรอทุกคน อยากได้โซตัสสามจริงเหรอ เราจะไม่ไปไหนกับโซตัสเลยใช่ป่ะ เราจะอยู่กับโซตัสไปจนแก่อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ <laughs> อาทิตย์ก้องภพเหรอ ไม่ ไม่ส่งเขาคืนสู่โลกของนิยายเลยเหรอ ให้เขาอยู่กับโลกของเราตลอดไปอย่างเงี้ยเหรอ เอาอีกค่ะ คุณจะไปดูทำไมครับ อาทิตย์ก้องภพ นี่คริสสิงห์เนี่ยยิ่งกว่าโซตัสอีกผมจะบอกให้ ชีวิตจริงล้วนๆ ชีวิตจริงยิ่งกว่านิยาย ใช่ป่ะ แค่สลับพี่ว้ากันเท่านั้นเอง เออ อ้าว ก็จริง ก็ถูกไหมล่ะ ก็ตอนสมัยเรียนผมก็โดนพี่สิงห์วากมา พี่สิงห์เขาก็เป็นพี่วากใช่ปะล่ะ เออ จริงๆแล้วอ่ะ เราไม่ได้ไปเล่นให้โซตัสหรอก โซตัสมาเล่นให้กับชีวิตจริงของเรา <laughs> มันฮอปเด้ อืม อืม เปิดตรงเปิดตัวอะไร อยู่กันอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว ไม่รู้กันเองทุกคน พูดถึงบทบาทของรายการใหม่ รายการใหม่เขาปล่อย เขาปล่อยแล้วเหรอ เขาบอกแล้วเหรอ เขาลงยัง คือคิดหายไปสองชั่วโมงไปนวดมา คิดก็เลยไม่รู้เลยว่าตอนนี้มันยังไงนะ เขาลงแล้ว เขาลงว่าอะไรอ่ะ ทุกคน <laughs> ยังไม่ได้ดูเลย ช่วยบอกหน่อย เขาลงว่าอะไรอ่ะ ถ้ากดเข้าดูตอนนี้มันจะออกอ่ะ เขาบอก อ๋อ รายการที่คิดไปเป็นกรรมการใช่ไหม อ๋อครับ ก็ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะทุกคน เพราะว่าจริงๆคือเคยเป็นแต่พิธีกรน่ะ แต่ว่าเราก็สังเกตอยู่ตลอด คือเราจอยไปกับตอนที่เราทำพิธีกรตลอด เราก็จะเห็นวิธีการตัดสินของกรรมการมาโดยตลอดอะไรเงี้ย ก็จะพยายามเป็นกรรมการตัดสินให้ดีที่สุดนะ ใช่ เพราะว่าจริงๆก็รู้สึกว่ายากเหมือนกัน ใช่ครับ แต่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ท้าทายดีครับ ใช่ แล้วแล้วโหกรรมการแต่ละคนเห็น line up แล้วใช่ไหม พี่แก้ม พี่สงกรานต์ แล้วก็พี่เอก season five โอ้โห เทพๆทั้งนั้น <laughs> ตอนแรกนึกเลย เอาเราไปทำอะไรอะ <laughs> นึกว่าให้เราเป็นพิธีกร อะไร อ๋อ แสดงว่ามีอีกรายการ ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ ผมแค่แบบ เอ๊ะกำลังหมายถึงอะไร อยู่เฉยๆ อือหือ <laughs> ยังไม่มีอะไรซะหน่อย พี่พี่คิดก็ยังโซตัสอ่านไม่ค่อยทันเลยครับทุกคนครับ อยากจะบอก อืม จริงๆผมอนุญาตให้คุณถามอะไรผมก็ได้นะ แต่ว่าถามพิมพ์พิมพ์คำถามเหมือนเหมือนกันได้ไหม ผมจะได้อ่านทัน แบบเออทำยังไงดีอะ <laughs> อ่านไม่ทัน คิดมีบทบาทไหนที่ โอเค ผมว่าผมต้องเลื่อนละ ผมอ่านไม่ทันจริง ไปช่วยนายคนนั้นจับโปเกมอนยังคะ ยังไม่ได้ไปช่วยเลยครับทุกคน วันนี้ก็วุ่นวุ่นนิดหน่อย ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันวันอาทิตย์นี้ครับ มีบทบาท เอ๊ะบทร้ายๆหรือบทที่ไม่เคยเล่นไหมครับ อยากเล่นมาก อยากเล่นเป็นตัวร้าย ทุกคนอยากลอง ใช่ อยากได้แบบ character แบบฉูดฉาด character แบบแปลกๆหน่อยอะไรเงี้ย อยากลองเล่นอยู่นะ หวังว่าปีหน้าจะมีโอกาส คอนคิดณนนท์มาทีค่ะ อืม อยากให้มันมีเหมือนกันนะ น่าจะสนุกอะแย่งกันพูดอะคอนสามชั่วโมงมีสามเพลงที่เหลือคือแซวกันอย่างเดียว อยากให้มีคอนพีเบก้าอีก อืมก็อยากให้มีเหมือนกันนะครับ สนุกดีอะเฮ้ยแล้วผมชอบมากเลยอะผมเข้าไปใน X ใช่ปะผมก็ยังเห็นไอคลิปสมกึกสมกักตลอดไปอะ <laughs> คือแบบว่ามันนะ มันเป็นเขาเรียกว่าความสามารถเฉพาะตัวของพวกพวกผมหกคนนะครับ ทุกคนครับ จะให้เต้นให้พร้อมกันเนี่ย พวกผมก็ทำได้ฮะ แต่ว่ามันมันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องที่ทุกคนจะจำได้ไง มันไม่ใช่ที่จดจำเราต้องเต้นแบบนี้นึกออกไหมทุกคนถึงจะจำได้ เข้าใจปะมันเป็นวิธีการเพิ่ม engagement นะฮะ ดูทีเนี่ยต้องดูหกรอบ ดูรอบเดียว มันก็จบเลย นี่ต้องดูหกครั้ง คูณหกนะฮะ ใช่ไหม สมมุติแสนคนเนี่ย ดูรอบเดียวได้แสนวิว นี่ทุกคนต้องได้หกแสนวิวนะฮะ เพราะว่าต้องดูหกรอบ ต้องดูลายเต้นของแต่ละคน เห็นไหมนี่คือจริงๆ พวกผมวางแผนกันไว้ เป็นสิ่งที่พวกผมตั้งใจกันเอาไว้อยู่แล้ว ว่าแบบเออ เราต้องเต้นกันอย่างนี้นะ อย่าไปพร้อมไม่เอาไม่เอา ตอนซ้อมพร้อมไม่เอาไม่เอาไม่พร้อมดีกว่าอย่างนี้ ใช่ไหม <laughs> รีวิวเสื้อปราดหน่อยเฮ้ยผมว่าพี่สิงห์เขาเป็นคนใส่ใจรายละเอียดนะ ไม่แปลกอะที่แบบนานๆเขาจะทำทีอะเพราะว่าปกติจะบอกให้เขาทำบ่อยๆอยู่แล้ว แต่ว่าแบบเขาก็จะนานๆทำทีเพราะว่ากว่าเขาจะทำเสร็จอะทุกคน อืมใส่ใจรายละเอียดอยู่นั่นน่ะทุกอย่างต้องสื่อความหมายไปหมดตั้งแต่ไอ้นี่แหละคอลเลกชันกุหลาบน้ำเงินเขาอะ ต้องวาดเองต้องหาความหมายของกุหลาบน้ำเงินก่อนต้องเออมันก็ in detail ดีนะผมว่า ใช่แล้วแบบเออมันแบบโคตรเขาเลยอะ แบบเออมันแบบโคตรเขาเลยอะใช่ไหม